สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
พอลิตินถ้าแม้ได้กินต้องดีแน่ๆใครร่างกายอ่อนแอก็ต้องดูแลด้วยพอลิติน
จันเจ้าเล่าข่าวดีค่ะ มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับรายการ จันเจ้าเล่าเรื่องสุขภาพค่ะ พบกับจันเจ้าครั้งใดก็มีเรื่องราวที่ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมจันเจ้าเนี่ยมีแขกรับเชิญค่ะ ที่ท่านจะมาแบ่งปันเรื่องราวของปัญหาสุขภาพให้เราได้รับฟังกันนะคะ ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ แม่แดง สวัสดีค่ะแม่
โอ้ยสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเจ้ามีอะไรล่ะลูก
จ้า ค่ะคุณแม่สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึง
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
วันนี้ดีใจมากเลยได้พบแม่
อุ้ยดีใจค่ะอุ้ยดีใจมากเลยค่ะน้องเจ้าที่ได้เจอน้องเจ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ จ๋า ค่ะแม่คะหนูจันเจ้าต้องการให้แม่แชร์แบ่งปันเรื่องสุขภาพที่คุณแม่บอกให้จันเจ้าเล่าให้ฟังอะค่ะ
โอ้ยได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
ค่ะ อย่างไรบ้างคะ
คืออย่างนี้นะคะแม่แดงไปเจอสินค้าตัวหนึ่งพอดีพ่อบ้านเขาเกษียณมาแล้วนะเขาป่วยเป็นต่อมลูกหมากนะคะ
ค่ะ อืม โอ้ย
ต่อมลูกหมากนี่เป็นมาระยะนานแต่แม่แดงไม่รู้ว่าเขาเป็นนะคะ
อ๋อ ค่ะ
พอดีแม่แดงเข้าไปศึกษาแล้วก็เลยไปซื้อสินค้ามาตัวนั้นนะคะเป็นสินค้าระดับพรีเมียมเลยเป็นสินค้าดูแลเซลล์ทั้งหมดเดี๋ยวแม่แดง
ค่ะ ตัวไหนคะแม่ โอ้ ค่ะ
อยู่ในรถพอดีเลยเอามาพอดีเลยเรียกนี้ตัวนี้เรียกว่าสีน้ำตาลพอลิตัมพอลิตันนะคะดูแลต่อมลูกหมากผู้ชายโดยตรงเลยแก้อักเสบต่างๆนะคะเป็นสินค้าระดับพรีเมียมเลยเป็นสินืค้าที่
อ่า อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ ม
ไม่ใช่แก้แค่ไอต่อมลูกหมากนะคะเป็นสินค้าที่แก้อักเสบต่างๆต่อมไทรอยด์ไทมัสนะคะ
อะไรบ้างคะแม่ โอ
คน้ที่เป็นเบาหวานเป็นไตเป็นหัวใจทานได้เลย
ทานได้เลยเหรอคะ
ใช่ทานได้เลยค่ะเจ้า
โอ้โหค่ะ ค่ะ
เนี่ยสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าระดับโลกว่างั้นเถอะนะคะ
โอ้โห
แล้วคุณพ่อเนี่ยเป็นเบาหวานเอ้ยเป็นต่อมลูกหมากมาเนี่ย
ค่ะแม่เป็นนานไหมคะแม่
นาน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 ค่ะแล้วก็ได้มาทาน2
อืม
วันฉี่ออก
2 วันฉี่ออกแล้ว
2 วันเองแม่แดงเลยประทับใจสำหรับแม่แดงนะคะ
อ๋อ แล้วตัวแม่แดงล่ะคะเป็นอย่างไรบ้าง
สำหรับแม่แดงอุ้ยหยิบมาพอดีเลยตัวนี้เป็นตัวสีชมพูเพราะว่าแม่แดงเนี่ยเป็นไขมันในเส้นเลือด
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะไขมันในเส้นเลือดแม่แดงก็เลยเอามาทานดูเมื่อก่อนเนี่ยแม่แดงจะหายใจติดติดขัดขัดๆนะคะเพราะว่าแม่แดงเนี่ยคือไขมันในเส้นเลือดแล้วแม่แดงก็อ้วนด้วยเมื่อก่อนอ้วนกว่านี้นะเดี๋ยวนี้ก็ยังดีเนี่ยดูดิ
อ๋อ ค่ะแม่ เหรอคะ ตอนนี้แม่แบบหุ่นดีสาวเลยอะค่ะ
<laughs> เออเมื่อก่อนอ้วนมากเลยเพราะว่าทานตัวนี้ไปนะคะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะแม่
มันดูแลสุขภาพเราแล้วก็มันล้างไขมันในเส้นเลือด
อ๋อ
แล้วก็ถ้าแม่แดงไม่มีตัวนี้เขาบอกว่าต่อไปนะอนาคตนะแม่แดงอาจจะเป็นสโตรกก็ได
โอ้ยมันน่ากลัวคุณนะคะพูดถึงโรคภัยเนี่ย
้ เออ น่ากลัวมากเลยพอทานไปแล้วนะคะทานไปแล้วโอ้ยทุกวันนี้นอนหลับดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่แดงก็หน้าตาผ่องใสเพราะตัวนี้
นั่นนะสิ
มันตัวดูแลระบบเลือดเราโดยตรงนะคะ
อ๋อถ้าเกิดว่าเลือดมีปัญหาร่างกายของคนเราเลือดที่มีปัญหาไม่ว่าจะส่วนใดที่เรามีปัญหาเรื่องเลือด
ใช่ ใช่ค่ะ
จะทำให้ร่างกายของเราเจ็บไข้ได้ป่วย
ค่ะตั้งแต่สองตัวนี้นะคะสองตัวนี้ก็พอแล้ว
แม่หันด้านนี้ออกให้หนูหน่อยนะคะ
สองตัวนี้นะคะสองตัวนี้ทานเนี่ยมันจะควบคู่กันเลยไม่ว่าจะเป็นหัวใจ
โอ้โห
สมองนะคะ
ค่ะแม่
แล้วก็ดูแลทุกส่วนในร่างกายเราเลยนะคะ
นี่
สุดยอดของสุดยอดจันเจ้าสนใจไหมลูก
ค่ะ สนใจแน่นอนเรื่องสุขภาพเนี่ยจันเจ้าอ่ะต้องการให้แข็งแรงนะเขาบอกคนเราเรื่องของชีวิตเนี่ยสำคัญเรื่องของสุขภาพที่สุด
อืม
แม่ขาไม่น่าอะไรนะเจ้าว่าทำไมเดี๋ยวนี้แม่ถึงดูกระชากวัยดูสาวขนาดนี้ที่สำคัญเนี่ยทำไมแม่ผิวดีขึ้นดีขึ้นเหรอคะ
ใช่ใช่จันเจ้ามันไม่ได้แต่เรื่องสุขภาพนะลูกมันได้เรื่องเงินด้วยเอ้ย
ค่ะ โอ้โห มันได้แบบยากไหมแม่
ไม่ยาก
เหรอคะ
นะเดี๋ยวคุยกัน
เดี๋ยวคุยกัน
เดี๋ยวคุยกัน
สุขภาพดีมีความสุข
มีรายได้
สุขภาพดีมีรายได้
ได้เที่ยวด้วย
ได้เที่ยวด้วย
ใช่
รายได้แบบไม่ยาก
รายได้ไม่ยากนะคะ
ค่ะคุณแม่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าขอเชิญนะแจงให้เพื่อนของเจ้าได้ทราบของเรื่องของสุขภาพแล้วก็รายได้ก็หน่อยนะ
ได้ค่ะได้ได้ได้
ได้เลย
ทั้งมีรายได้นะคะทั้งได้สุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็ได้เที่ยวต่างประเทศด้วยโอ้โหสุดยอด
โอ้โห ไปเที่ยวด้วยกันค่ะแม่
ได้เลยได้เลยโอ้ยสุดยอดค่ะ
ค่ะ แม่ค่ะมาเราสองคนลาคุณผู้ชมทางบ้านไปพร้อมๆกันนะ
สุดยอดค่ะ โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณแม่แดงด้วยค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
POLLITIN ถ้าแม้ได้กินต้องดีแน่ๆ ใครร่างกายอ่อนแอก็ต้องดูแลด้วย POLLITIN
พอลิติน
กิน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 ได้กิน